ถ้าพูดถึงรถถังที่ยิงโหด เทคโนโลยีอัดแน่น และไม่หนักเกินไป เพื่อนๆคิดว่าในยุคนี้คือใคร หนึ่งในคำตอบที่ชัดเจนมันมาจากเกาหลีใต้ ก็คือ K2 Black Panther ซึ่งถือได้ว่ามันคือรถถังยุคที่ 4 ถ้าถามว่าจุดขายของ K2 คืออะไร ก็คือปืนใหญ่ 120 มิลลิเมตร L55 ที่มาพร้อม autoload ทั้งการใช้งานชุดกล้องกับเรดาร์พร้อมเซ็นเซอร์จัดเต็ม แต่ทว่าสิ่งที่น่าสนใจของรถถัง K2 Black Panther คืออำนาจในการยิง การเจาะเกราะและกระสุนพิเศษ พร้อมใช้งานเกราะป้องกันสำหรับเครือข่ายยุคใหม่ EP นี้เราจะมาพูดถึงกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ EP นี้ อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ถ้าถามว่า K2 Black Panther เกิดมาเพื่ออะไร แนวคิดของ K2 เริ่มขึ้นปลายยุค 90 โดยที่เกาหลีใต้มีความต้องการในการสร้าง MBT ยุคที่ 4 ขณะที่มีความสามารถยิงแม่นบนทางวิบาก และน้ำหนักไม่มากเกินไป เพราะต้องลุยน้ำลึกได้ โครงการของ K2 พัฒนาเสร็จสิ้นอยู่ในช่วงปลายปี 2000 ซึ่งเข้าประจำการประมาณปี 2014 ผู้ผลิตก็คือ Hyundai Rotem K2 Black Panther คือรถถังยุคที่ 4 ของเกาหลีใต้ ที่มาพร้อมความสามารถในการรบแบบ 3 มิติ และสงครามเครือข่าย โดยที่ใช้ลูกเรือ 3 นาย เพราะว่าใช้ autoload แม้ว่า K2 คือตัวท็อปของเกาหลีใต้ แต่น้ำหนักของมันไม่มากเกินไป เพราะว่าหนักแค่ประมาณ 55 ไปจนถึง 56 ตัน ขณะที่ตัวท็อปของตะวันตกส่วนใหญ่ 70 ตันขึ้นไป ซึ่งทำให้ K2 ได้เปรียบในการรบที่รวดเร็ว หัวใจสำคัญของ K2 Black Panther ซึ่งถือได้ว่าคือสิ่งที่ทำให้ K2 เทียบ MBT ตัวท็อปของตะวันตกได้ คือการใช้งานปืนใหญ่ไปจนถึงกระสุนที่พัฒนาขึ้นเอง ปืนใหญ่ของ K2 ใช้งาน CN08 คือปืนใหญ่ลำกล้องเรียบ ขนาด 120 มิลลิเมตร โดยที่ใช้ลำกล้องยาว 55 caliber CN08 ลำกล้องชุบด้วยโครเมียม ซึ่งสามารถยิงวัตถุขนาด 30 เซนติเมตรได้ในระยะมากกว่า 1 กิโลเมตร Black Panther ใช้งาน autoload ทำให้สามารถยิงได้ถึง 10 นัดต่อนาที ในขณะเดียวกันใช้งานเลเซอร์สำหรับสแกนบาร์โค้ดเพื่อจำแนกประเภทของกระสุนทำให้สามารถเลือกได้ตามความต้องการของภารกิจได้ การบรรจุกระสุนปืนใหญ่ มันถูกบรรจุในแมกกาซีนที่พร้อมใช้งานมี 16 นัด และ 24 นัด ถูกเก็บไว้ในตัวถังด้านหน้า รวม 40 นัดสำหรับอาวุธหลัก เกาหลีใต้ไม่เพียงแต่พัฒนารถถังยุคที่ 4 ขึ้นมาเอง แต่ไปจนถึงการสร้างกระสุนต่อต้านอัจฉริยะที่ใช้ในการทำลาย MBT ยุคใหม่ ได้แก่ K279 APF คือกระสุน AP ที่ใช้ในการเจาะเกราะ และ K280 คือกระสุน SEAT ซึ่งเป็นกระสุนพลังงานที่มาพร้อมฟิวส์ตรวจจับระยะใกล้ K280 คือกระสุนที่สามารถระเบิดตัวเองได้ในรัศมี 7 เมตร ที่ห่างจากเป้าหมาย สามารถใช้งานได้กับเป้าหมายทุกประเภท ซึ่งใช้ในการทำลายเฮลิคอปเตอร์ที่บินต่ำได้ ประสิทธิภาพในการยิงของ CN08 สำหรับกระสุน AP มีระยะยิง 2-3,000 เมตร ขณะที่ระยะยิงสูงสุด 4,000 เมตร แต่ทว่า K2 Black Panther มีกระสุนอัจฉริยะที่เกาหลีใต้พัฒนาขึ้นมาสำหรับ CN08 ซึ่งสามารถยิงได้ไกลสูงสุด 8 กิโลเมตร ความโหดของ Black Panther กระสุนเจาะเกราะอย่าง K279 มันมีความเร็วต้นที่ 1,760 เมตรต่อวินาที ขณะที่พลังงานจลน์ปลายปากลำกล้องอยู่ในคลาส 12-14 เมกะจูล ซึ่งสามารถเทียบตัวท็อปของตะวันตกได้ K279 คือกระสุนทังสเตน ใช้ในการเจาะเกราะด้านหน้าที่ระยะ 2-3 กิโลเมตร แต่ทว่าไฮไลท์ของ Black Panther คือกระสุนอัจฉริยะ KS-10 ใช้ในการทำลายด้านบนของรถถังต่อให้เคลื่อนที่อยู่ก็ตาม เพราะ KS-10 หัวใจสำคัญของมันคือฟิวส์เซนเซอร์ที่มาพร้อมชุดปีก และฟิวส์จุดระเบิดสำหรับหัวรบเจาะเกราะ ทั้งการใช้งานเซ็นเซอร์หลายโหมด ประกอบไปด้วยเรดาร์ย่านความถี่มิลลิเมตร และอินฟราเรด ซึ่งมันสามารถโจมตีได้แม้ว่าถูกรบกวนและสภาพอากาศที่เลวร้าย โดยที่การทำงานของมัน K2 Black Panther สามารถยิงแล้วลืมได้ หลังการยิงก่อนถึงเป้าหมาย กระสุนอัจฉริยะ มันจะกางร่มออกเพื่อค้นหาเป้าหมาย ขณะที่ร่อนลง และทำลายด้านบนของรถถังด้วยความเร็ว ประมาณ 2,000 เมตรต่อวินาที ระยะยิงต่ำสุด 2 กิโลเมตร และสูงสุด 8 กิโลเมตร ความโหดของมันต่อให้เป้าหมายซ่อนอยู่หลังกำบัง Black Panther ก็สามารถยิงได้ ขณะที่กำลังซ่อนตัวด้วยเช่นกัน สถานะของ KS-10 กองทัพเกาหลีใต้มีใช้งานจริง แต่ทว่ามีจำกัด ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ K2 มีมุมยิงที่ต่างจากรถถังทั่วไป ถ้าพูดถึงอาวุธรองของมันได้รับการติดตั้งปืนกลหนัก K6 ขนาด .50 BMG พร้อมกระสุน 3,200 นัด และใช้งานปืนกลขนาด 7.62 คูณ 51 มิลลิเมตร พร้อมกระสุน 12,000 นัด เทคโนโลยีของ Black Panther ถือได้ว่าก็จัดเต็มด้วยเช่นกัน ทั้งการใช้งานระบบกล้อง โดยที่กล้องของพลยิงใช้งาน KGPS และกล้องพาโนรามา KCPS ของผู้บังคับการ และระบบควบคุมการยิงแบบ Hunter Killer ศูนย์เล็งของ K2 ให้กำลังขยาย 4 เท่า และ 15 เท่า โดยใช้ระบบ optical ส่วนกำลังขยาย 30 เท่า ไปจนถึง 60 เท่า ใช้โปรเซสเซอร์ภาพดิจิทัล Black Panther มีระบบตรวจจับและติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ ซึ่งควบคุมโดยอัลกอริทึมผ่านการจดจำเป้าหมายอัตโนมัติ ทั้งการใช้งานไจโรปรับเสถียรภาพ 3 แกน Black Panther มันได้รับการติดตั้งเรดาร์คลื่นมิลลิเมตร พร้อมเลเซอร์วัดระยะ และเซ็นเซอร์ลมในส่วนด้านหน้าป้อมปืนนะครับ ซึ่งทำให้มันติดตามเป้าหมายแบบ lock on ส่วนการค้นหาและติดตามผ่านกล้องความร้อน สามารถค้นหาได้ไกลประมาณ 9.8 กิโลเมตร แต่ทว่าขึ้นอยู่กับเป้าหมาย สภาพอากาศด้วยเช่นกัน ถ้าถามว่าเกราะป้องกันของ Black Panther มันแข็งแกร่งแค่ไหน ตัวถังและป้อมใช้งานชุดเกราะคอมโพสิตแบบ modular พร้อมโครงเหล็กมาตรฐาน MIL 12560S ที่ใส่แผ่นเซรามิกซิลิคอนคาร์ไบด์แบบไม่ออกไซด์พร้อมเกราะเสริมแบบแยกส่วน คือเกราะ ERA และ NERA เกราะด้านหน้าของ Black Panther มันสามารถทนต่อกระสุนเจาะเกราะ APF ได้ ที่มีขนาด 120 มิลลิเมตร ซึ่งยิงผ่านปืน L55 ระบบป้องกันภัยของ Black Panther เวอร์ชันในปัจจุบันใช้งานระบบแจ้งเตือนด้วยเลเซอร์และขีปนาวุธ พร้อมเรดาร์คลื่นมิลลิเมตร ในส่วนด้านหน้าของมันที่เชื่อมกับเครื่องยิงควันหลายสเปกตรัม ซึ่งสามารถป้องกันการมองเห็นด้วยตาเปล่า อินฟราเรด และเรดาร์ การป้องกันขีปนาวุธ เครื่องยิงควันหลายสเปกตรัมถูกยิงออกไปทางเดียวกันกับขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามา เพื่อตัดการชี้เป้า และการนำทางของ ATGM ในขณะเดียวกัน มันสามารถลวง IR และเรดาร์ได้ ซึ่งถือได้ว่าคือระบบผสานเซ็นเซอร์อัตโนมัติ ข้อดีของมันคือ ป้องกันรวดเร็ว และครอบคลุมหลายสเปกตรัม ส่วนระบบ APS หรือ KAPS ปัจจุบัน K2 ยังไม่ติดตั้งใช้งานจริง มีแค่ระบบป้องกันหลายสเปกตรัม ระบบเตือนภัย และเกราะป้องกันของมัน หนึ่งในสิ่งที่สำคัญต่อการยิงในนัดแรกที่กระสุนออกจากลำกล้องทำให้ K2 มาพร้อมช่วงล่างแบบ ISU ที่สามารถปรับระดับ ก้มหัว เงยหน้า และเอียงได้ ซึ่งสามารถยิงในพื้นที่ที่มีความต่างระดับได้อย่างแม่นยำ แชสซีของมันก็สามารถลงน้ำลึกได้ 4.1 เมตร ขนาดของ K2 มีความยาว 10.8 เมตร กว้าง 3.6 เมตร และสูง 2.4 เมตร ความเร็วสูงสุดบนถนนทั่วไปสามารถทำได้ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมพิสัย 450 ถึง 500 กิโลเมตร ถ้าถามว่า Black Panther ถูกผลิตออกมามากแค่ไหน มันถูกเข้าประจำการตั้งแต่ปี 2014 บล็อกที่ 1 มี 100 คัน บล็อกที่ 2 106 คัน บล็อกที่ 3 54 คัน บล็อกที่ 450 คัน สำหรับรุ่นที่ส่งออกมีชื่อว่า K2PL สำหรับโปแลนด์สั่งซื้อมากถึง 180 คัน ในขณะที่นอร์เวย์กำลังทดสอบ K2NO ราคาของ K2 Black Panther ถือได้ว่ามีราคาที่สูงมากนะครับ เพราะมันคือรถถังยุคที่ 4 ซึ่งมีราคาต่อคันอยู่ที่ประมาณ 8-10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 300 ถึง 370 ล้านบาท แต่ราคาขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์ แต่เวอร์ชั่นของโปแลนด์มีราคา 8.5 ถึง 9 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้านำไปเทียบกับของเยอรมันอย่าง Leopard 2 A7V ที่มีราคา 8.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ M1A2V3 ที่มีราคา 8.5 ถึง 9 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คือรถถังยุคที่ 4 ของสหรัฐ เพื่อนๆล่ะครับ คิดว่า K2 Black Panther มันเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนกับราคา แล้วถ้าไทยของเราจัดรถถังยุคที่ 4 50 คัน เพื่อนๆคิดว่าอเมริกา เยอรมัน หรือเกาหลีใต้ที่คุ้มค่า คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ข้อมูลส่วนไหนที่เราพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆเพิ่มเติมได้เลย และเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ